ส่วนเหรียญนี้นะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกวาระหนึ่งที่ มีราคามากนะครับพี่น้องมีราคาถือว่ามีราคามากนะครับมากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวนะครับ อ่าเหรียญปีพศนี้นะครับแล้วก็เป็นวาระนี้ซึ่งเป็นวาระก่อนเหรียญเมื่อสักครู่นะครับ
คนเราถ้าพอใจในความต้องการ ก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อยลง ถ้าทุกประเทศมีความคิด อันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่า พอประมาณ ไม่สุดโต่ง ไม่โลภมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข นี่คือคำสอนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า
สวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับสามเหรียญที่จะนำเอาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆและมีหลายๆท่านนั้นมีการเก็บสะสมในสามวาระนี้นะครับและก็สอบถามมาว่าราคาเป็นอย่างไรนะครับมีการซื้อขายกันจริงหรือเปล่าในตลาดนักสะสมวันนี้กาก้าพารวยก็เลยนำเอาข้อมูลเหล่านั้นเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาในคลิปนี้หวังว่าคงจะตอบคำถามพี่ๆน้องๆได้บ้างนะครับเราไปพูดคุยเรื่องเหรียญของเรากันนะครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เป็นเหรียญสิบบาทวาระที่ห้าสิบสามนะพี่น้อง เป็นเหรียญสิบบาทสองสีครบหนึ่งร้อยปีไปรษณีย์ไทย ซึ่งลักษณะของเหรียญนั้นเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีสีขาวและสีทองชนิดราคาสิบบาทนะครับไม่ใช่เหรียญขัดเงาแต่อย่างใดนะพี่น้อง ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมลวดลายด้านหน้า กลางเหรียญ มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทั้งสองพระองค์ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทั้งสองพระองค์ทรงฉลองพระองค์ สากลภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่ห้าด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับพี่น้อง ส่วนเบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทย นะครับ มีข้อความว่าประเทศไทย โดยมี เปลวลอยนะครับ อ่าก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับว่า เปลวไฟนั่นแหละนะครับ เป็นเปลวลอยนะครับเนาะขั้นระหว่างข้อความทั้งสองข้างนะพี่น้อง นี่คือลักษณะเหรียญด้านหน้าในวาระที่ ห้าสิบสาม นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีไปรษณีย์ไทย วงขอบเป็นเหมือนกับเหรียญสิบบาทโดยทั่วไปนะครับพี่น้องเป็นเหมือนกัน ส่วนด้านหลัง ข้อมูลด้านหลังนั้น กลางเหรียญ มีรูปกระดาษม้วน ประทับตราสัญลักษณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีไปรษณีย์ไทย ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความครบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีไปรษณีย์ไทย ห้า สิงหาคม พศสองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เบื้องล่างมีข้อความบอกราคา สิบ บาท โดยมีจุดกลม ขั้นระหว่างข้อความเบื้องบนและข้อความเบื้องล่างนะครับพี่น้องอ่าเราจะเห็นว่ามีจุดกลมๆนะครับ อันนี้คือกระดาษม้วนนะครับ กระดาษม้วนแล้วก็ระบุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีไปรษณีย์ไทยนะครับอ่าซึ่งถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามอีกรุ่นหนึ่งนะครับอ่าอีกวาระหนึ่งนั่นเอง มีพี่น้องหลายๆคนนั้น ติดต่อสอบถามมาเยอะนะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกสองสีนะครับ วันครบวาระนั้นก็คือวันที่ สี่ สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ส่วนวันที่ประกาศใช้ก็คือวันที่ สิบหก มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวนที่ผลิตนะครับเขาผลิตออกมาทั้งสิ้น สาม ล้านเหรียญด้วยกันนะพี่น้อง สาม ล้านเหรียญด้วยกัน ถือว่าผลิตออกมาไม่เยอะนะพี่น้องไม่เยอะนะครับ ส่วนอ่า ราคาการซื้อขายตามหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ราคาการซื้อขายตามหน้าเว็บไซต์ซื้อขายแลกเปลี่ยนเนาะพี่น้องอ่าก็อยู่ราวๆประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า บาทนะครับเหรียญรุ่นนี้เนาะนั่นคือสภาพเหรียญ ยู เอ็น ซี นะพี่น้อง ส่วนเหรียญถัดไปนะครับเหรียญถัดไปนี้ที่พี่น้องนั้นสอบถามมาเยอะพอได้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้า เราไปดูข้อมูลกันนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะพี่น้องก็ถือว่าเป็นอีกวาระหนึ่งที่ มีราคามากนะครับ พี่น้องมีราคาถือว่ามีราคามากนะครับ มากกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวนะครับ อ่าเหรียญปีพศนี้นะครับ แล้วก็เป็นวาระนี้ ซึ่งเป็นวาระก่อนเหรียญเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อสักครู่นั้นห้าสิบสามนะครับ วาระที่ห้าสิบสามส่วนเหรียญนี้คือ เหรียญสิบบาท วาระที่ห้าสิบนะครับ อ่าถือว่าสวยงามนะครับเหรียญปีพศนี้ในวาระนี้นะครับ เป็นเหรียญพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ แปดสิบ พรรษาในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ลักษณะเหรียญเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี สีขาวและสีทอง ชนิดราคา สิบ บาทนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้ก็ไม่ใช่เหรียญขัดเงานะพี่น้องไม่ใช่เหรียญขัดเงาอ่าซึ่งเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกในวาระต่างๆนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิลลิเมตร นะครับลวดลายต่างๆนะครับลวดลาย ของเหรียญนะครับด้านหน้านั้นกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ และสายสร้อยจุลจอมเกล้าภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะครับด้านล่างเนาะและประเทศไทยนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็จะเป็น วนมาฝั่งนี้นะครับข้อความเนาะถือว่าเป็นลวดลายที่สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับอ่าตัวนี้นะครับใครมีเก็บก็อยากจะให้เก็บเอาไว้ให้ลูกหลานดูบ้างเนาะพี่น้องเนาะถึงแม้ว่าราคาจะสูงแต่ก็สูงกว่าหน้าเหรียญเพียงแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะครับพี่น้องอ่าส่วนวงขอบนั้นก็เป็นเฟืองสลับเรียบเหมือนเหมือนกันทั้งหมดนะครับเหรียญชนิดราคาสิบบาทสองสีด้านหลังนะครับกลางเหรียญมีรูปตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบแปดสิบพรรษาห้าธันวาปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนั้นมีข้อความว่าพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาแปดสิบพรรษาวันที่ห้าธันวาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับส่วนเบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่าสิบบาทนะครับ ส่วนวันครบวาระก็คือวันที่ห้าธันวาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับวันที่ประกาศใช้ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับจำนวนที่ผลิตนั้นผลิตออกมาสิบแปดล้านเหรียญด้วยกันถือว่าเยอะนะครับเหรียญในวาระนี้นะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับสิบแปดล้านเหรียญก็ถือว่าเยอะนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นอยู่ราวๆประมาณ สามล้านถึงห้าล้านเหรียญนะครับเสียส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับประมาณสามถึงห้าล้านเหรียญส่วนการซื้อขายนะครับการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับการซื้อขายแลกเปลี่ยนตามเว็บไซต์ต่างๆตามเว็บเพจต่างๆนะครับตัวนี้ ยู เอ็น ซี อยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาทนะครับ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาทของเหรียญรุ่นนี้นะครับแต่ส่วน การซื้อขายกันโดยทั่วไปนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญและก็ความพอใจของระหว่างคนสองคนนะครับคนซื้อกับคนขายเท่านั้นเองนะครับและเหรียญถัดไปนะพี่น้อง เหรียญถัดไปนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสมบูรณ์และความสวยงามอย่างมากเลยทีเดียวนะครับหลายๆคนมีการเก็บสะสมนะพี่น้องเราไปที่ข้อมูลเหรียญก่อนนะครับเหรียญนี้นะครับเมื่อเทียบกับสองเหรียญที่ผ่านไปเนาะตัวนี้ถือว่าราคาที่สูงมากกว่าสองเหรียญนั้นหลายเท่าตัวนะครับ หลายเท่าตัวนะพี่น้องอ่าสองเหรียญนั้นก็อยู่ราวๆประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทเนาะเฉลี่ยแล้วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทแต่เหรียญนี้นี่หลักร้อยเลยทีนะทีเดียวนะครับ อ่าราคานั้นหลักร้อยเลยทีเดียว เหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ น่าเก็บสะสมนะพี่น้องน่าเก็บสะสมอ่าไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับดูแล้ว มีความเข้มขลังมากเลยทีเดียวนะครับพี่น้องอ่าแล้วแต่คนถือเนาะอ่าด้านหลังนั้นเป็นพระพิฆเนศวรนะครับถือว่าเป็น สิ่งที่เราน่าเก็บสะสมนะครับเนาะใครถือเรื่องโชคลาภเรื่องโชคลาภวาสนานะครับเนาะอ่าเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งแหละนะครับอ่าเมื่อเทียบกับเหรียญพญาครุฑก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอ่าถือว่า น่าเก็บสะสมนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีในวาระที่ห้าสิบแปดนะครับเป็นเหรียญพระพิฆเนศ ครบหนึ่งร้อยปีกรมศิลปากรนะพี่น้อง อ่าเป็นเหรียญพระพิฆเนศนะครับสวยงามมากๆนะพี่น้องพี่น้องลองขยายดูนะครับพี่น้องลองขยายดูสำหรับเหรียญตัวนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับใครถือพระพิฆเนศนะครับใครถือเทพนะครับอ่านี่แหละคือเหรียญหนึ่งแหละนะครับเนาะที่พลาดไม่ได้เลยลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีนะครับสีขาวและสีทองชนิดราคาสิบบาทนะครับ ส่วนลวดลายด้านหน้านะครับกลางเหรียญนั้น มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับทรงผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาฉลองพระองค์ชุดสากลภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับส่วนเบื้องล่างมีข้อความว่ารัชกาลที่หก นะพี่น้องถือว่าสวยงามนะใครมีก็เก็บเอาไว้ให้ดีนะครับเหรียญนี้โอกาสหน้ามีราคาที่สูงแน่นอนนะครับขนาดช่วงนี้ยังราคาสูงเลยทีเดียวนะครับนั่นคือด้านหน้านะพี่น้อง วงขอบเหมือนกันนะครับเหรียญสิบบาทสองสีจะเหมือนกันทั้งหมดนะครับส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับพี่น้องข้อมูลด้านหลังนั้น แค่เห็นก็ขนลุกแล้วนะครับอ่าถ้าคนถือนะอ่าคนที่มีศรัทธานะครับในองค์พระพิฆเนศนะครับหรือว่าพระพิฆเนศวรนะครับ ด้านหลังนั้นกลางเหรียญมีรูปเครื่องหมาย ราชการของกรมศิลปากรหรือ พระพิฆเนศนั่นเองนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่ากรมศิลปากร ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับส่วนเบื้องล่าง มีข้อความว่าประเทศไทยและข้อความบอกชนิดราคา สิบ บาทนั่นเองนะครับ อ่านะครับส่วนวันครบวาระต่างๆนั้นก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมปี สองห้าห้าสี่ นะครับวันที่ประกาศใช้ก็คือวันที่ หก มกราคม สองห้าห้าห้า นะครับจำนวนการผลิตนั้นเขาผลิตออกมาเพียงแค่ สอง ล้านเหรียญเท่านั้นเองนะพี่น้อง สอง ล้านเหรียญนะครับส่วนราคาตามหน้าเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆนั้นก็อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับเออนะครับสวยงามนะหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับเฉลี่ยอยู่ ราวๆประมาณนี้นะครับ ส่วนหลายๆคนนะครับ อ่าที่สอบถามมานะครับ คนที่สนใจเรื่อง เทพนะครับ เรื่องเทพต่างๆ พระพิฆเนศวรหรือว่าพระพิฆเนศปรางนี้นะครับ เป็นปรางอะไรนะครับ เออนะครับ มีอิทธิฤทธิ์มีฤทธานุภาพทางด้านไหนนะครับอ่าเดี๋ยวเอามาฝากกันพี่น้องเอามาฝากกันนะครับอ่ามีใส่กรอบใส่ตลับต่างๆนะครับ ใส่กรอบใส่ตลับต่างๆ แล้ว ราคาการซื้อขายเช่าหรือบูชานะครับ แล้วแต่เราจะเรียกกันเนาะ อ่าตัวนี้ก็อยู่ราวๆสักเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันบาทนะพี่น้องไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาส่วน บางคนนั้นชื่นชอบนะครับ ชื่นชอบในองค์พระพิฆเนศนะครับอ่าปรางยืนประทานพรนะครับ พี่น้องพุทธคุณ นะครับ พุทธคุณด้านโชคลาภขจัดอุปสรรคความขัดข้องนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยเสริมอำนาจบารมีนะครับ เออตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใคร ชื่นชอบหรือว่าใครที่มีศรัทธานะครับ ในองค์พระพิฆเนศวรหรือว่าพระพิฆเนศนะครับ อันนี้นะครับเหรียญนี้ก็ไม่ควรพลาดเหมือนกันนะครับ พี่น้องอ่านำไปเลี่ยมนะครับอ่าขัดเอาไปขัดเงาก่อนนะพี่น้องเอาไปขัดเงาแล้วก็เคลือบ นะครับ อ่าเคลือบผิวเขาก่อนนะครับ แล้วก็ อัดลงกรอบนะครับ อาจจะเป็นเลี่ยมทองนะครับเลี่ยมทองเลี่ยมเงินก็แล้วแต่ว่าพี่น้องจะถนัดนะครับอ่าถือว่าสวยงามนะครับ พี่น้องเหรียญอ่าที่ระลึกต่างๆนะครับ ถ้าเราเอาไป เลี่ยมทองหรือว่าเอาไปเข้ากรอบแล้ว เขาจะมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ พี่น้อง นั่นแหละเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะพี่น้องนะอ่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งลองลองดูนะครับ พี่น้องยกระดับราคาขึ้นให้สูงด้วยกรอบนั่นเองนะพี่น้องนี่คืออ่าเราเอามาฝาก ทุกๆท่านในคลิปคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงจะตอบคำถามพี่น้องได้บ้างนะครับสำหรับสามเหรียญสามวาระนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ